ปล่อยให้มันเก่งไปเถอะ มีราชสีห์ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำเงิน ณ ป่าหิมพานต์ พร้อมด้วยพรรคพวกเป็นจำนวนมาก และในคราวนั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำใกล้กับราชสีห์พวกนั้น วันหนึ่ง เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก เป็นเวลานานพอสมควร เมื่อฝนหยุดแล้ว พวกราชสีห์ก็มาประชุมพร้อมกันที่ปากถ้ำของพญาราชสีห์ พญาราชสีห์เปล่งเสียงสีหนาทขึ้นอย่างกึกก้อง ขณะเดียวกัน ราชสีห์ตัวอื่นๆก็พากันส่งเสียงบรรลือกึกก้องขึ้นบ้าง ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อได้ยินเสียงบรรลือสีหนาทของราชสีห์เช่นนั้น ก็คะนองใจจึงร้องขึ้นบ้าง พอพวกราชสีห์ได้ยินเสียงร้องของสุนัขจิ้งจอกก็ให้นึกละอายใจขึ้นว่า เจ้าสุนัขชั่วช้าตัวนี้มาร้องประชันเสียงกับเรา เราควรหยุดร้องดีกว่า ครั้นแล้วก็พากันนิ่งเสีย เจ้าสุนัขจิ้งจอกเมื่อเงียบเสียงราชสีห์ก็เข้าใจผิด คิดว่าราชสีห์คงกลัวเสียงของมัน จึงร้องลั่นขึ้นอีก และยิ่งไปกว่านั้น มันวิ่งออกมานั่งอยู่ปากถ้ำของมัน บรรลือเสียงขึ้นอีกอย่างเต็มที่ จนในที่สุด คอแตกตายอยู่ที่นั่นเอง คติจากเรื่องนี้ การแข่งขันเอาชนะกับคนต่ำช้าเลวทรามนั้น ไม่มีประโยชน์อันใด สู้ทนนิ่งไม่ได้ แต่วิสัยของคนต่ำสักมักจะทะนงตนว่า เขามีชัยชนะและได้ใจใหญ่ในที่สุดก็ต้องประสบความพินาศ ดังสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น